ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาวันนี้นิชาจะนำเสนอไม้ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้พื้น ของไม้แดงนะคะนี่นะคะ เรากำลังเอาเข้าตรงนะคะสำหรับพื้นไม้แดงนะคะ ต่อมาจะเป็น ไม้เต็งนะคะสองตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นิชาจะจัด นำเสนอโปรโมชั่นทุกๆอย่างนะคะอ่าส่วนฝาชุดนี้อ่าอันนี้จะส่งลูกค้านะคะที่หนองจอกนะคะ ลูกค้าซื้อหมดแล้วนะคะสำหรับฝาสัก พร้อมรีดชุดนี้จะอยู่ที่เก้ายกนะคะ เราขายไปแล้วนะคะอ่าวันนี้นิชาจะมานำเสนอ หลักๆเลยคือพื้นไม้สักนะคะ พื้นไม้สักเราตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ มาแบบ สวยๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ติดตามนิชาเรื่อยๆจะเห็นเลยนะคะ ว่าชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับพื้นชุดนี้นะคะ หน้าสิบสองนะคะ หนาก็อยู่กันที่สามเซนเลยนะคะสามเซน หน้าสิบสองยาวอยู่ที่ห้าเมตร ห้าสิบนะคะ คือสิบเอ็ดศอกนะคะ แล้วก็ สิบศอกก็คือห้าเมตรนะคะส่วนมากจะยาวอยู่ที่ห้าเมตรห้าสิบนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นหน้าสิบสามนะคะหน้าสิบสามนี่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะหนาหนาสามเซนเต็มๆนะคะ หน้าสิบสามมีอยู่ทั้งหมดสี่แผ่นนะคะ สิบสามยาวสี่ศอกสี่แผ่นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นหน้าสิบ
เย็บ
นะคะหน้าแปดนะคะ
ดึงเย็บ
นะคะชุดนี้นะคะทั้งตรงเดี๋ยวนิชาจะจัดไป แบบ จัดโปรแบบ แบบ ยังไงถูกๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ความยาวของชุดนี้หลักๆเลยก็จะอยู่ที่เอ่อ
วางไม่ได้
สี่ศอกนะคะไปจนถึงสิบเอ็ดศอกนะคะ
ไม่แดง นาเจ็ด
ความสวย อันนี้บอกเลยนะคะว่า ความสวยโอเคนิชา
ฝากไว้นี้ก่อนนะเนี่ย
บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชุดนี้นะคะ
ไม่เหลืองยังไม่เอามาเลย
เราจะไม่นำเสนอถึง
ของฝากกันเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะเป็นไม้เก่านะคะลูกค้าต้องเข้าใจเนาะ
ฝากด้วย
มันก็อาจจะมีแตกบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ แตกแค่หัวนิดหน่อยอย่างอย่างข้างตรงกลางเนี้ย จะไม่ถึงนะคะ มันจะแตกแค่หัวเพราะนิชาจะไม่ได้ตัดเยอะเนาะ ส่วนสภาพข้างในอ่ะถ้าลูกค้าได้ติดตามจะรู้ว่าชุดนี้สวยมากนะคะสำหรับ ไม้พื้นชุดนี้นะคะอ่ะจัดโปรเหมาไปเลยนะคะ ตรงนี้ทั้งตรงนะคะทั้งหมดจะมีอยู่สี่สิบเจ็ดแผ่นนะคะ สี่สิบเจ็ดแผ่นเอ่อรวมทั้งหมด สองจุดสี่ ยกนะคะเกือบสองยกครึ่งนะคะชุดนี้นะคะ จัดไป เหมาตง เจ็ดหมื่น นะคะ ชุดนี้นะคะ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ มันก็จะตกอยู่แค่ยกละ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้า สองหมื่นเก้าพัน นี่ ถ้าได้ยาวแบบนี้แล้วหน้าแบบนี้ จะหาไม่ได้จริงๆนะ ถ้าไม่ใช่นิชาเนี่ยนิชาบอกเลยว่า ไม่มีที่ไหนขาย ในราคานี้นะคะ นะคะ นิชาจะ จัดโปรถูกๆยังไงก็ สนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ อ่า โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ นิชาส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี นะคะ จัดโปรส่งฟรีด้วย แล้วก็ถูกด้วยนะคะ นะคะ เป็นไงคะ สวยๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ รีบทักมาเลยนะคะ สำหรับ โปรดีๆอย่างนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ สำหรับยกแบบนี้นะคะ ราคานี้เนาะ อ่า นำเสนอมาเลยนะคะ โทรมาหานิชาเลยนะคะ รอรับยี่สิบสี่นะคะ ลูกค้าทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ